ปลาคิงฟิชนิวซีแลนด์สุดยอดปลาเกมน้ำเค็มของนิวซีแลนด์มันเป็นปลาที่มีพลังมหาศาล แล้วเป็นเป้าหมายระดับสูงสำหรับคนที่นี่ ใน EP นี้ผม Oz Bangkokhooker จะพาทุกคนไปตกปลาที่ยอดเยี่ยมตัวนี้ จะเป็นไงงั้นโปรดตามไปดูได้ สวัสดีครับ แล้วยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bangkok Fishing Channel กับผม Oz Bangkokhooker ขณะนี้เราก็ยังอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ การมาประเทศใหม่แล้วหาเพื่อนตกปลาใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากพอสมควร พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็ลองใช้วิชาการหาเพื่อนของผม โดยใช้เพื่อนเก่าจาก Facebook นั่นเอง แล้วผมใช้ Facebook นะครับ เพื่อหากลุ่มตกปลาต่างๆ เพื่อดูว่ามีใครว่างที่พาผมไปตกปลาบ้างไหมผมก็ประกาศไปว่าสวัสดีครับ ผมเป็นนักตกปลาและยูทูบเบอร์จากประเทศไทย มีใครที่นี่อยากพาผมไปตกปลามั่งไหม และหลังจากที่เราใช้ Facebook ผมก็ได้เจอเพื่อนใหม่คนหนึ่ง เขามีชื่อว่าชาโร่ตอนแรกผมก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขามากขนาดนั้น แต่พอลองสืบดูแล้วก็ดูใน Facebook เขาผมก็รู้ตัวว่าเขาไม่ใช่นักตกปลาธรรมดานะครับในต้นปีนี้ชาโร่และทีมนะครับก็ได้ชนะอันดับ 1 เงินรางวัล 5,000 ดอลลาร์นิวซีแลนด์แล้วถ้วยรางวัลด้วยในการแข่งตกปลาทูน่าปีนี้เลยบอกได้เลยว่าเพื่อนที่จะพาผมไปตกปลาวันนี้เป็นคนที่มีฝีมือจริงๆ โอเคถ้าทางวันนี้น่าจะสนุกเว้ย <laughs>
Cheers, man. Thank you for the drive. I could do cash. There you go.
$920 will do.
Cool, sweet. Sweet as. You have a good day.
Yeah, no, you have a bloody good day.
Thanks, man. Good day.
Yeah.
You guys friends with Sharo?
Who?
Sharo?
Sharo Severs?
Yeah.
Oh, no, but he's
All right.
probably down on the beach.
Oh, down to the beach.
He's got an aluminium boat like this. It's got a black top on it.
Oh, cool. Cheers, man.
What's the name of your company again?
Oh, my company?
Yes.
Bangkok Hooker?
Oh, yeah.
Yeah.
You're gonna have to follow the boat out because I'll take it'll come off fast. Then you'll just have to spin it around fast.
All right. Okay, let's get it.
เป้าหมายเราก็คือ kingfish แล้วเราจะตกมันด้วยเหยื่อสดนะก็เป็นปลาทูชนิดหนึ่งที่ว่ายอยู่ตามน้ำนี้ แล้ววิธีตกนั้นก็คือเราต้องใช้ sounder เพื่อดูว่าเชื้อปลาอยู่ไหนหยอดซาบิกิลงไป แล้วเยื่อมันขึ้นมา แต่ชาโร่นั้นทำทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือคุมเรือด้วยอ่าน sounder ด้วย แล้วมือขวาจับคันเบ็ดเพื่อคุมซาบิกินะครับ แล้วก็ภายใน 15 นาที เราก็มีเหยื่อสดพร้อมที่จะไปตกปลา Kingfish ของเราวันนี้
หลังจากที่พวกเราตกเหยื่อสดเสร็จ พวกเราก็มุ่งหน้าไปที่ช่องแคบคุก ที่หมายนี้ทะเลลึกถึง 120 กว่าเมตร การมาหมายนี้พวกเราตั้งเป้าหมายที่จะล่า Kingfish ตัวใหญ่ให้ได้ แต่สุดท้ายผมโดนแต่หิน พวกเราจำเป็นต้องย้ายกลับไปหาปลาหลังเกาะคาเปตี้ เกาะคาเปตี้เป็นอุทยานแห่งชาติ มันเป็นศูนย์อนุรักษ์สัตว์ท้องถิ่น รวมถึงนกกีวีด้วย ที่หมายนี้ปลาคิงฟิชจะเล็กกว่า แต่หาได้ง่ายขึ้น
One, mate.
คันเบ็ดที่น้องฮากิใช้อยู่นั้นเป็นของขวัญจากพ่อเพื่อเป็นรางวัลตอบแทนในการพิชิตปลาคิงฟิชตัวแรกไม่นานมานี้สำหรับเด็กกรุงเทพอย่างผม พอเห็นเด็ก ที่ได้เติบโต
So this is your rod for catching the kingy?
ตามธรรมชาติผมก็รู้สึกอิจฉานิดนึง
Sweet as. How was the fight when you fought that kingy?
Good.
Take a long time? Cool, cool. You got this, Aki?
Oh.
Oh, he's got one.
I can't line. It's not winding.
Yeah, no, let it puff out a bit. Just look, I'll have a feel.
Not too.
No, that's all right. Boom.
Boom. On schedule, hey, these fish.
Mate. Do you want me to tire them out a bit?
Yeah.
Feels like a big snapper, mate.
Is it?
Oh, it might be a big snapper.
It's going like boom, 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 boom. And it went on straight away. It didn't bite or anything. It just went on straight away.
I'm sure you can wind that. Hang on, I'll put you in your harness. Oh, you haven't got it on.
Keep it up.
Looks like a snapper, boy. Hope so, it'll be biggie.
That's good eating.
<laughs>
<laughs>
Please be a snapper.
Looks like a snapper, mate.
What you gonna do to the snapper?
Eat it.
Of course. I mean, what recipe? <laughs>
King.
Oh, king. Well done.
Little tiny.
Well done, Hockey.
There you
Give me a high five, man.
get to release your first kingy, mate.
Can't keep it.
Hey, good one.
First kingy for his rod.
ระหว่างที่เรารอปลาตัวต่อไป ชาโร่ก็เย่อ แล้วเอาปลาคิงฟิชเข้ามาในเรืออีกหนึ่งแต้ม
Let's have a look, man. Oh,
หน้าตามันก็คล้ายกับปลาฮามาจิ
how big is this one?
Big enough for you to take home, mate.
<laughs> They're so big. All right, I need to land one.
หลังจากที่รอไปอีกสักพัก ใน ที่สุด
Holy cow, they pull hard.
ผมก็ได้โอกาสเย่อปลาคิงฟิชอีกที หนึ่ง
Yeah, oh, that's good stuff. Oh, yeah. That. Jeez, finally got.
I got some on the money.
Yeah. Oh, stripping some line. Here we go. <laughs> Yeah. Oh no. Oh, what happened?
แต่ตัวนี้ก็หลุด
How to get off? How does it throw a circle hook?
We try it again.
เวลาตกปลาของวันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว ส่วนตัวผมเองก็เริ่มท้อแล้วว่าวันนี้จะโดนปลาคิงฟิชหรือไม่ กลัวว่าวันนี้อาจจะไม่เจอคิงฟิช แล้วมั้ง
Yeah, where'd you go?
และในจังหวะที่ผมเริ่มหมดศรัทธาในตัวเองอยู่ๆคันก็เริ่มโค้ง
Come on.
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้อัดปลาคิงฟิช และผมบอกได้เลยว่าปลาตัวนี้เป็นปลาที่สู้ทั้งแรงแล้วเร็ว มันสามารถดึงสายอย่าง
All right, fish on.
แรงแล้วเปลี่ยนทิศทางได้อย่างกระทันหัน ถ้าไม่ ตั้งตัวดีๆ
Nice one.
ก็จะล้มไปข้างๆอย่างที่ผม
You be the lucky lady.
ทำใน คลิปนี้
Oh, oh, that's strong. Oh, that's strong. It came out of nowhere.
Don't you fish do that, mate?
<laughs>
<laughs>
No, not like this. The catfish, though, yes.
Isn't even finished with you yet, mate. It's just started.
<laughs> Oh, come on, baby. Oh, he's getting tired. Not the biggest, I reckon. Just strong as fuck. <laughs> Here we come. Oh.
That one stripped the line, so that's going out.
Yeah. Oh.
Yeah, that's it, mate.
<laughs> It's this one. There you go. Yeah.
Oh, there he is. There's my fish. It's not a keep size, is it?
I will have a look again.
Oh, <laughs> what a fish! ในที่สุดเราก็ได้ปลาคิงฟิชก่อนหมดเวลา โอ้โห คลิปนี้ถ่ายเมื่อเดือนกรกฎาคม กลางฤดูหนาวของนิวซีแลนด์ แล้วในฤดูนี้พระอาทิตย์ตกเร็วมาก พวกเราจำเป็นต้องกลับฝั่งก่อนมืด ผมขอขอบคุณฮากิและชาโร่สำหรับประสบการณ์ครั้งนี้ ปลาคิงฟิช2ตัวที่เราได้ ผมก็เอากลับบ้านไปทำอาหาร แล้วผมบอกได้เลยว่ามันเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมาก เนื้อแน่น มันไม่คาว หน้าตาปลาก็เหมือนฮามาจิเป๊ะ จะดิบจะดองจะอบจะต้ม อร่อยหมดครับ แล้วทุกคนที่ดูจนจบขอบคุณด้วย หากใครมาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แชร์และ sub เพื่อขยายครอบครัวรักตกปลาของพวกเรา ส่วนวันนี้ผม Oz Bangkokhooker ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ส่วนคราวหน้า เจอกันอีก สวัสดีครับ